ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อนกักศพเขากักศพเขา
พี่โอ้
กักศพเขา เขาตายเขาตกเขาตายกักศพเขาตกเขาตายกักศพเขาตกเขาตาย
สืบไปไหนป้าจะไปไหน เขาตายปืนตายปืนตาย เอาไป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 
กักศพไปบ้านไปกักศพไปไปกักศพไปเร็วไปกักศพไปเร็ว
โย่อย่าฟังแรปแบบแบบมึงยังฟิปกันเป็นแถบถ้ากูแจกนะมึงโยกหัวแตกตอนกูแหวกถ้าไม่แอบเดี๋ยวกูเหยียบให้แหลกความหมายแล้วมึงแม่งก็ยังหมาไม่แดกไหนที่ว่าแบกนิดกูยังไม่แสบไม่ถลอกมีอะไรจะบอกให้มึงขายเพื่อนแดกมวยเหอะไอ้กระจอกเห็นใครมึงจากเรื่องวงการทำเป็นกอดผลประโยชน์เขาก็ถอดมึงออกสาวสาวชอบแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ชื่นชมอนาคตพวกมึงกูละมืดมนไอ้นิสัยสันดานไม่กันซื่อตรงโถยหน้าเฮียนึกว่าจะโง่แกก็ชื่อวงมีตั้งหลายคดีเห็นมึงอ้างทุกรอบแค่กูไปปากซอยร้อนมาสามนาทีแล้วหรือกาดยันนี่เฟี้ยวกว่าเลียวมึงไปหามาทีมาตะ
Ring ring เจอกัน the door me again everybody wants
เฮ้ยพี่วิชุบพี่วิชุบศพอยู่พี่วิชุบศพอยู่ด้านใน
Fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor Can you hear the shit in my song Killing everybody that's what I thought So please fuck
ชุบชุบพี่วิหน่อยชุบพี่วิหน่อย
จำเอาไว้ถ้าใจกากมึงอย่าปากมากอยู่หน้าเฟซถ้าเป็นกลางกูเลยอยากฟาดเห็นเขาเรียนแล้วก็ดังมึงเลยอยากบ้างถ้าเป็นสร้างภาพแต่ข้างในใจมึงอยากพลานกูว่ามึงควรจะหยุดเฟซก่อนที่จะฟิตรับเหมือนกับพี่กูแต่บอกว่าคิวมันอิวนิดทำเป็นโชโก้วิดพื้นแต่เสี่ยวไปนิดเฮียเรียราถ้ากูจะฟาดให้เลือดมึงติดถ้าไม่ได้กูก็จะรู้จักมึงไอ้นั่งตอนที่อยู่กับกูยังเป็นแค่เด็กหัดซ้ำเด็กเฮียเลยกระโปงพันเดียวกับเอฟซ้ำมากราบตีกูได้หรือยังในโอสกูคอนเน็กชั่นถ้าเป็นอุฉลาดว่ามึงออกจากกะลามึงแค่บัวลืมตีที่อยากมีปีกเหมือนพญาโดนพ่อตบยังโพสเฟซกูละหาเพราะมึงส่งให้ไปเรียนถึงมอสาวอยู่ในบาร์หรือว่าไอ้สัตว์ Ring ring เจอกัน the door me again everybody wants more they say I'm a king of the ring if you check my form Fuck about my habit my norm they say that bling bling flex on the floor Can you hear the shit in my song?